นะคะวันนี้จะมาส่องติ๊กตอก
สวัสดีค่ะ
เรานะ เดี๋ยวมาส่อง ติ๊กตอก เรานะคะ นี่คือ ติ๊กตอก เรานะจ๊ะ นี่เออ นี่คือ ติ๊กตอก เราจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะจ๊ะ อีอีเดี๋ยวเรามาดูสักสองสามอันดีกว่านะจ๊ะ เอานี้ไงที่ลงใน YouTube เอามาทำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดเสียง อันนี้นะคะ
เงินที่ยืมไปมีคืนหรือยังจ๊ะ ก็ไปขอยืมแฟนต่อสิจ๊ะ มีแฟนหรือเปล่า ชีวิตนี้มีอะไรดีบ้างจ๊ะ ไม่มี ยังไม่ได้ถามจ้ะ ไม่มีคำพูดอื่นแล้วเหรอจ๊ะ หน้าตาแบบนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ คือเขาความคิดเห็นมาเป็นอย่างนี้มันจะไม่ค่อยดี
We need more. All your flaws and scars are mine. So falling for you, so falling for you, so falling for you.
ในใน ติ๊กตอก ก็ชื่อคนขี้เกียจในโลกเหมือนกันนะคะ ไปหาดูกันได้
หยุด
ทีนี้เดียวชอบนะ
Till you've understood, until you're feeling like it's up again, feel the sunlight on your skin, keep your heart beating, go on, go on, please.
Go go
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
คือวันมันไม่ค่อยสวยนะคะ
แล้วเหตุใด
ก็เลยลง
เรา
ติ๊กตอกลบนิดนึง
จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
มันจะดูแปลกๆ
ทุกทุกอย่าง
อุ้ยเกือบ เกือบ เกือบชื่อ เกือบมากเลยนะจริงจริงคือมันได้ใจเยอะเนี่ย มันได้ใจเยอะทำไมอ่ะ คือมันแค่พวกเนี้ย
อย่าบอกว่าฉันไม่เป็น
มันเป็นไร
เฮ้ย เอฟ ซี ของฉันหายไปไหนหมดอ่ะ จริงด้วยสิ
ตะกะ
ว่าช่องฉันอ่ะมันไร้ประโยชน์
กาลครั้งหนึ่งมาตอนที่ผมขึ้นป ห้าได้เจอกับคุณสาวสวยเขาชื่อวาส
กูชื่อวาสนา
นา เป็นเด็กยังตัวเล็กๆ
เด็กก็ตัวเล็กๆ
ไม่เคยจะเรียนอังกฤษวิชาเขาอยาก
เด็กก็ คุณครูนำมาคุณวาสนามาสอนหน่อย
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบ
นี่นะคะ ไม่สปอยค่ะ ไม่สปอย เนี่ย มันมีกดไปดูใน YouTube ได้ด้วยนะ เอ๊ะ ใคร
เชลมีพัสดุมาส่งอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ของผมเหรอ
อืมยูนิชามเพชรส่งมาให้เชลอ่ะ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยว
เปิดให้หน่อยครับ
พังบางแก้ว
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ผู้ติดตามของเรานะคะ นี่คือผู้ติดเออ คือผู้ติดตามมันก็ตามปกตินะ สี่สิบหกคน อืม นี่นะคะคือช่องเกมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปส่อง ส่อง ส่องเขาหน่อยนะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายวันนี้ไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครแต่ก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะทำไง ชูมือ
ก็ไม่สปอยนะคะ แต่แนะนำช่องนี้อีกนะคะ อือหือนี่นะคะ <coughs> ไอชุดปัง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 
ใครจะมาว่าผมตัวเตี้ยเนี่ยผมก็ไม่โกรธ
กะหรี่คืออะไร
เอ๊ะ เอฟ ซี หายไปไหนหมดแล้วนะ อ้าวลืมเลยค่ะ ไม่มี เอฟ ซี นี่นา
ก็ประมาณนี้นะคะ ส่ง ติ๊กตอก นะคะ อืม รู้สึกแปลกๆนะ โอ้โห กดใจนะคะ ถูกใจ นี่ค่ะ มีคนกดใจรัวๆบางคนนะคะ ก็ นี่ค่ะ อย่างเช่นคนนี้นะคะ เขาติดตามเรานะคะ แบบ กดใจรัวๆเลยอะค่ะ โอ้โห เพื่อนคนเมื่อกี้ด้วย ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยัง ก็ยังดีนะคะ อืม แค่นี้นะคะ บาย